ถามจริง
ถ้าถามว่าพวกเรามีวิธีการส่งซิกยังไงให้สาวๆรู้สึกว่า <laughs> ผมชอบคุณนะอ่าสำหรับตัวเน็กเองนะครับผมถ้าอยู่บนเวทีนะต้องการส่งซิกให้ผู้หญิงคนนั้นรู้ว่าเอ้ย เราร้องเพลงนี้ให้คุณนะอ่าส่งสายตาเจ้าชู้นิดหนึ่งนะครับผมมันก็จะเป็น feel ประมาณนี้ครับห้า สี่ สาม สอง โอ้ยบนเวทีทำแบบนี้ไม่ได้นะ เออเอาเอาเอาแล้วคนไม่ทำไงเอาถ้าวิธีส่งซิกให้สาวๆเอา เอา เออเนี่ยเนี่ยแต่ละคนนี่ดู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 
ดูคนจริง
เออดูคนจริงคนจริงเขาทำกันยังไงอ่ะ
วิธีส่งซิกผมผมว่าแค่มองมองตาก่อนอย่างแรก eye contact ก่อน
eye contact ก่อน
แล้วถ้ารู้สึกโอเคปุ๊บก็เดินไปจับมือกัน
นี่เป็นวิธี
อันนี้บนบนเวทีนะ
บนเวที
eye contact เสร็จแล้วก็ สะพายเบสไปด้วยแล้วก็
อ่าแล้วถ้าลงมาจากเวที
ก็คุยกันตามปกติแฟนคลับ
โอเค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 อ่าอ่าอ่าอันนั้นคือวิธีการส่งซิกบนเวทีนะครับผมและนี่คือการส่งซิกของพวกเรา Naked Eye ครับ
อยากสิบอกเธอแต่ก็บอกกล้าบอกฉันว่าในใจได้เพียงฮักนะแต่บอกแสดงออก มันยันข้อความตอบรับจากเธอบ่ตรงที่คิดไว้